สวัสดีค่ะแม่เต้เองค่ะ ในช่องมีชัยอะคาเดมี่ค่ะ ถ้าวันนี้นะคะที่บ้านไฟดับหรืออยู่กลางทุ่งนาแบบนี้ เราจะหุงข้าวกันยังไงดีคะ จะมีข้าวกินไหมวันนี้แม่เต้จะมาหุงข้าวง่ายๆด้วยเตาแก๊สหรือเตาถ่านก็ได้นะคะ ให้ดูค่ะ นี่ค่ะ ข้าวหนึ่งถ้วยค่ะ ใส่หม้อไปเลยค่ะ ยิ่งเป็นหม้อแบบนี้ยิ่งดีนะคะ ร้อนเร็วเวอร์ น้ำแรกค่ะล้างค่ะ
เอาพูด
หลังจากที่ล้างไปแล้วค่ะ แล้วก็มาใส่น้ำเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ให้ท่วมขนาดนี้เลยนะคะ เปิดแก๊สค่ะ เตาฟืนก็ได้นะคะ เตาแก๊สก็ได้ค่ะ ไว้ใช้ฉุกเฉินนะคะ อันนี้ฉุกเฉินค่ะ อยู่ทุ่งนากักตัวอยู่ นี่ค่ะ แล้วก็รอเดือดอีกทีนึงค่ะ
ไป
พอเดือดแล้วนะคะ ให้ข้าวได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็รินน้ำเลยค่ะ เขาเรียกกันว่าหุงข้าวเช็ดน้ำนะคะ อันนี้ไม่มีฝาด้วยนะคะ
ชายอีกสองคน และเพื่อนฝูงที่เป็นนกด้วยกันครับ ผมไม่อยากคุยแล้วแม่ ขอหันหลังหนีก่อนได้ไหม
เช็ดน้ำเสร็จนะคะ จะได้น้ำข้าวแบบนี้ค่ะ
และอีกหน่อยผม
แล้วเราก็มาตั้งไฟอีกนิดหน่อยค่ะ
ผมยังทานอาหารเองไม่เป็น
อุ้ย
แม่ยังป้อนผมอยู่ครับ ด้วยอาหาร
เดี๋ยวมารอดูตอนสุกเลยนะคะ
แช่น้ำ
ค่ะ หลังจากเรารินน้ำเสร็จแล้วนะคะ น้ำข้าวก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็เอามาหมุนแบบนี้เลยค่ะ
ที่เป็นพืชโขชนิดนึงนะคะ ชื่อว่าเสน่ห์นางพิมพ์ค่ะ เราไปรู้จักน้องกันเลยค่ะ นี่นะคะคือโฉมหน้าของน้องเสน่ห์นางพิมพ์ค่ะ
ค่ะ หลังจากหุงเสร็จแล้วหน้าตาของน้องจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ปิดฝาไว้นะคะ ให้สนิทค่ะ แล้วทำกับข้าวกันค่ะอู้ร้อนบ๊ายบายค่ะ แค่นี้เองค่ะ ข้าวง่ายๆ เราก็ได้กินแล้วค่ะ วิธีทำง่ายๆเลยค่ะ ไม่เกิน2 นาทีครึ่งบ๊ายบาย แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องมีชัยอะคาเดมี่ด้วยค่ะ